คุณชิวๆว่าธนาคารออมสินจะมีการปรับโครงสร้างหนี้ไหมครับ ต้น 500 อะไรเนี่ย จนตอนนี้ส่งมาร่วม 630 คืออะไร 500,000 ตอนนี้ส่งมา 630,000 ใช่ไหม ยังค้างอยู่ 130,000 เดือนธันวาที่ผ่านลองไม่จ่าย รอเรียกตัว โอ้ครับผม ก็ ออมสินเนี่ยก็ปรับโครงสร้างหนี้ได้นะครับ แต่ว่าจะแบบว่าอึกกระทึกคึกโครมเอามันมากไม่ได้ เพราะว่า เขาเป็นธนาคารรัฐนะ เงื่อนไขเขาไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่นะครับ <coughs> คุณปิยวัฒน์สวัสดีปีใหม่ ฟังช่องนี้มีกำลังใจในการต่อสู้เยอะเลยครับ ครับผม คือช่องผมอะ คนฟังแล้วจะแบบสบายใจ แต่ว่าฟังแล้วมีหลายคนโทรมาแบบ นี่แหละ แค่อยากได้ยินเสียงคุณอู๋เนี่ย พอละ โอเคละ มีกำลังใจละ นะ ก็ต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง แต่เราอาจจะสู้ไม่ได้ก็ได้นะ คือไม่ใช่ว่าต้องสู้ได้ทุกเคสทุกราย สู้ไม่ได้ก็มีนะ สู้ไม่ได้ก็ถอย <chuckles> สู้ไม่ได้ก็วิ่งหนี แล้วก็อย่าให้มันเข้าเนื้อ อย่าให้มันไปเจ็บตัวมาก นะ การสู้มาก บางทีสู้ยิ่งสู้ยิ่งเจ็บตัว ยิ่งสู้ยิ่งเข้าเนื้อนะ ผมมีลูกค้าอยู่รายหนึ่งวันนั้นไลน์มาหาผม บอกว่านี่ถ้าเกิดเชื่อคุณอู๋นะ ไม่เป็นอย่างนี้ละ การเป็นหนี้อยู่แค่ประมาณแสนต้นๆน่ะ แกบ้าบอคอแตกอยู่ประมาณ3ปี เชื่อป่ะเขาเป็นหนี้อยู่10ล้านน่ะ หลายคนกู้ได้ไงวะ10ล้าน ก็กู้คนนั้นกู้คนนี้หลอก คือ กลายเป็นคนนิสัยไม่ดีไปเลยอะ ไปหลอกลวงคนนู้น ไม่ใช่แบบหลอกลวงแบบจะไปหลอกโกงนะ แต่หมายถึงว่า สรรหาเหตุผล สรรหาอะไรต่างๆนานา เพื่อที่จะไปกู้เงิน เอาเงินเขามาไปจ่ายหนี้อะ จนสุดท้ายมันกลายเป็น10ล้านอะ ก็ตอนนี้ก็คือแกบอกว่าแกไปต่อไม่ได้ละ ไปต่อไม่ได้ก็ นะครับ ก็อย่างที่บอกว่า สู้ไม่ได้อย่าไปสู้นะ มีอะไรไลน์มาคุยกับผมได้ ไลน์มาคุย LineID @antonio แต่จะตอบหลังจากที่ถามมาอีกกี่วันนะ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะ เพราะว่านี่ตอนนี้มีคำถามค้างอยู่น่าจะประมาณ100ข้อความนะในไลน์ คือผมไม่อ่านไลน์ใครเลยอ่ะ เอางี้กันในช่วงปีใหม่อ่ะ ประมาณ 3-4 วัน 5 วันเนี่ยผมไม่อ่านไลน์ ผมขอแบบพักสมองอ่ะ พักสมองเลย ไลน์มาก่อนแล้วกัน ฝากคำถามทิ้งไว้ เดี๋ยวมีโอกาสจะเข้าไปตอบนะฮะ คุณธีรยุทธ์วันนั้นผมเห็นรถพี่อู๋ไหมครับ Lexus สีขาวแถวๆนครนายก เออ ใช่ <chuckles> เห็นได้ไงอ่ะ ใช่ครับ Lexus สีขาวใช่ครับ ไปเห็นที่ไหนอ่ะ ขับไปวันไหนวะ อ๋อ ขับไปเมื่อสักอาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วมั้ง คุณลุงผมเสีย ผมไปสุสานที่นครนายก เอ้าเหรอ เห็นผมทำไมไม่ทักทาย <chuckles> คุณไมโลว่าเป็นหนี้บัตรเขายึดบ้านไปขายทอดตลาดแล้วครับ แล้วเราเอาไงต่อนะฮะ หรือยังไงครับ บอกเล่าให้ฟังเฉยๆ หรือยังไงมีคำถามถามได้นะครับ คุณกฤษนะฮะ บ้านทุกวันนี้แพงไปไหมครับ 5-15 ล้าน ต้องเงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะผ่อนได้ครับ หรือเงินเดือนหนักไปไหม ดูหนังมากไปเปล่าครับ ถึงอยากมีแบบนั้น คือ บ้านแพงไปไหม มันต้องดูว่ามันราคามันเหมาะสมหรือเปล่าอ่ะ แต่บางครั้งมันก็อาจจะแพงไปนะ ผมว่าบางครั้งก็อาจจะแพงไป แต่ว่าถามว่าเงินเดือนเท่าไหร่ มนุษย์เงินเดือนกู้กันไม่ได้หรอกครับ 15 ล้าน มนุษย์เงินเดือน คือเอาเป็นว่าถ้าผ่อน 15 ล้านเนี่ย คุณต้องมีรายได้ประมาณ 250,000 อัพ กูถึงจะกู้ผ่าน คุณปิยศักดิ์บอกว่าขอสอบถามหน่อยครับ ผมมีสินเชื่อเงินด่วนของกสิกรจำนวน 100,000 หากจ่ายบัญชีที่เงินเดือนเข้าทุกเดือน ถ้าผมเปลี่ยนบัญชีที่เงินเดือนเข้า ทางกสิกรจะตามไปหักเงินหรือรอฟ้อง ก็แปลว่าถ้าเกิดคุณเปลี่ยนบัญชีเขาก็หักคุณไม่ได้ใช่ไหม เขาหักคุณไม่ได้คุณกะไม่จ่ายเลยใช่ไหม คุณกะไม่แบบไปจ่ายเองใช่ไหม <laughs> คือจะหนีมันแล้วใช่ไหม คือเขาก็ต้องฟ้องคุณแหละครับ เขาหักคุณไม่ได้สัก 3-4 เดือนนะครับ คุณเอกชัยบอกว่าทิศทางอสังหาปี 67 อยู่ในขาลง หรือทรงๆซึมๆ เหมือนปลายปี 66 ไหมครับ ดอกเบี้ยแพงต้นทุนสูงกำลังซื้อเท่าเดิม ต้องถามว่าคุณเอกชัยเป็น developer หรือเปล่า คือถ้าเป็น developer เนี่ยผมว่าเหนื่อย เดี๋ยวเนี่ยผมเตรียมเรื่องราวไว้3เรื่องวันนี้เดี๋ยวรอฟังเหอะ คือไม่มี แนวโน้มอะไรที่รู้สึกว่ามันดีเลย <laughs> นะ ไม่มีแนวโน้มอะไรรู้สึกว่าดี developer ผมถึงงงๆว่าอาจารย์แม็กเขาจัดคอร์สสัมมนาสอนการทำอสังหา คนไปเรียนเต็มได้ยังไงวะ <laughs> คืออันนี้ดีใจกับอาจารย์แม็กด้วยนะ แต่แค่งงๆว่า คือไม่ใช่หรอก คือคนอยากเรียนเขาก็ไปเรียนไง แต่ว่าแนวโน้มมูดตลาดมันไม่ค่อยดีอ่ะ แต่คนเขาก็อยากไปเรียนกันอยู่ดี แต่ดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะปีนี้ ปี67 คุณไมโลว่าไม่มีทางแก้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเขายึดขายทอดตลาดทาง คืออย่างนี้นะฮะ ต้องบอกว่าคนที่เป็นหนี้เนี่ย ทางแก้ของคนที่เป็นหนี้คืออะไรฮะ ทางแก้ของคนที่เป็นหนี้ก็คือ คุณต้องใช้หนี้เขาอะ <laughs> นึกภาพไหม คุณไปยืมเงินเขามา100,000แล้วมาถามผม เอ้ย อันนี้ผมไม่ได้ว่าพี่นะ อันนี้หมายถึงทั่วไปนะ แล้วมาถามผมว่า เอ้ย ผมยืมเงินคนมา 100,000 บาท ผมจะทำไงดีพี่ <laughs> คือให้มัน ผมจะทำไงดีครับ ให้ผมไม่โดนฟ้อง ผมจะทำไงดีครับ ให้ผมไม่โดนยึดทรัพย์ ผมจะทำไงดี มันทำอะไรไม่ได้นะพี่ มันต้องใช้หนี้เขานั่นแหละ คือหลักการสำคัญนะคือต้องใช้หนี้ นะ หลายคนฟังช่องผมก็จะบอกว่า เฮ้ย ช่องนี้มันชอบสอนให้คนชักดาบ ไม่ใช่นะ ที่สิ่งที่ผมพูดว่าให้ชักดาบคือความหมายคือไม่มีปัญญาจ่ายเขาแล้ว ยังไงก็ต้องจ่าย ไม่ยังไงก็ต้องชักดาบ เพราะ ถ้าไม่มีปัญญาจ่าย คุณก็จ่ายไม่ได้อยู่ดีอ่ะ ผมก็จะถามคนกลับที่มันว่าชอบมาว่าผมอ่ะ อ้าว งั้นมึงอธิบายไปดิ เขาแม่งจะไม่มีเงินกินข้าว ไม่มีเงินจะให้ลูกไปโรงเรียน แล้วมึงจะให้เขาจ่ายหนี้ยังไงวะ ไหนมึงอธิบายให้กูฟังหน่อยดิ เขาบอกว่า บางคนเขาจะแบบว่าปัญญาอ่อนไง อ๋อ คุณก็ต้องพยายามหารายได้เสริมนะ คุณทำงานประจำอยู่แล้ว ตอนเย็นคุณก็ไปเป็นรปภ. <laughs> นะ ทำ OT รปภ. ถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง คุณก็กลับมานอนบ้าน ตื่นเช้ามาคุณก็นะ ตื่นเช้าตั้งแต่ตีสี่นะ แล้วก็คุณก็ไปขายน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋หน้าปากซอยบ้าน คือมึงปัญญาอ่อนอะ <laughs> คือมึงแนะนำอะไรให้มันเป็นไปได้เปล่าวะ คือมันไม่มีปัญญาจ่ายมันก็ต้องชักดาบอะครับ นะ อย่าไปบ้าบอแบบ หารายได้เพิ่มอะไรเลอะเทอะ <laughs> นะ คือของพี่ไมโลเนี่ยคือไม่มีทางแก้แล้วใช่ไหม คือต้องถามว่าพี่เคลียร์ได้ไหมล่ะ ถ้าพี่เคลียร์หนี้ไม่ได้ยังไงมันก็แก้ไม่ได้หรอกครับ เพราะเราเป็นหนี้เขาอะ นะครับ ผมไม่สามารถมีวิธีการอะไรที่จะทำให้เจ้าหนี้ไม่ยึดทรัพย์บ้านคุณ เจ้าหนี้ไม่อะไรอะ คือถามว่ามีวิธีการแบบนั้นไหม มันอาจจะมีเป็นบางเคสอาจจะทำได้นะ แต่ว่าผมไม่อยากจะพูดอะไรตรงนี้นะครับ เกลิกเกินไปนะครับ ใครอยากถามต้องมาเป็นลูกค้าผมอะ <laughs> นะ คุณพงศกรบอกว่าถ้าถูกฟ้องอยู่สามารถลงเล่นการเมืองได้ไหมครับ น่าจะได้นะครับ เพราะนักการเมืองสว แม่งโดนฟ้องคดีเพียบเลย จริงๆ แต่ล้มละลายนี่ผมไม่แน่ใจนะ แต่นักการเมืองโดนฟ้องเยอะแยะ โอ้โห ผมสมัยก่อนผมเป็นเด็กๆอยู่เลยนะ ตอนนั้นอายุ 20 ปลายๆ 30 ต้นๆน่ะ ผมทำบริษัทที่ปรึกษาการเงินเป็นลูกจ้างเขาอะ ลูกค้าผมมาหากันเนี่ย โอ้โห สว สส เต็มไปหมดเลยครับ สว สส ปัจจุบันเนี่ย เอางี้ ดังๆเลยเนี่ย ทุกวันเนี่ยอยู่เนี่ย พัทยา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นายกเทศมนตรีพัทยาเปล่า นั่นแหละ อย่าไปพูดชื่อเขาเลย หล่อๆ รุ่นผมเลยอะ หล่อๆเลยอะ รุ่นผมอะ ชื่อแบบ ชื่อเล่นชื่อแบบ น้ำกินแล้วเมาอะ นั่นแหละ ผมรู้จักเลยแหละ ผมรู้จักเลย ผมแก้หนี้ให้พ่อเขาอยู่อะ พ่อเขาก็เป็นอดีตสสพรรคชาติไทยอะ นะ โอ้ แบบเละเทะหมดแล้วครับ สส สว แก้มาเยอะแล้ว คุณเทิดศักดิ์ คุณอู๋ครับ เป็นหนี้กรุงไทย 160,000 หยุดจ่าย 2 เดือนแล้ว แต่ธนาคารยังไม่ทวงครับ ทางกรุงไทยเขามีแนวทางการทวงแบบไหนบ้างครับ ธนาคารเนี่ยเขาทวงแบบสบายๆนะฮะ เขาทวงแบบสบายๆ เขาไม่โหดร้ายหรอก ไม่ต้องกลัวหรอกครับ ปกติดี เชื่อผมไม่มีปัญหาอะไรหรอก คือไม่ต้องไปกลัวหรอก กรุงไทยอ่ะ ผมบอกเลยไม่ต้องกลัว ก็คุยไป ถือว่าฝึกวิทยายุทธ <laughs> นะ ไม่ต้องกังวลหรอกครับ คุณกฤษ BKK ประนอมหนี้จะหยุดต้นและดอกเบี้ยไหม ไม่หยุด ไม่มีการหยุดต้น ไม่มีหยุดต้นหยุดต้นต้นมันดูต้นมันอยู่ได้แค่นั้นต้นมันไม่ขยายขึ้นอยู่แล้วครับต้นมันเท่าไหร่ก็เท่านั้น แต่ดอกเบี้ยเนี่ยมันไงมันเดินตลอดแต่ว่ามันก็เจรจาลดได้ครับเจรจาลดได้ คุณปิยวัฒน์บอกว่าถ้าบ้านติดจำนองโดนขายทอดตลาด เขาจะเช็คก่อนไหมครับว่าติดจำนองเหลือเท่าไหร่เขาน่าจะเช็คไม่ได้นะ ถ้าขายทอดตลาดแล้วเงินต้องคืนแบงค์ที่ให้จำนองก่อนเงินแทบไม่เหลือถึงแบงค์ที่ฟ้อง คือหนึ่งเนี่ยผมว่าเขาน่าจะเช็คไม่ได้แต่เขาอาจจะคาดเดาได้ จากอะไรนะจากเขาอาจจะไปเช็คหลังโฉนดคุณว่าจำนองมาตั้งแต่เมื่อไหร่สมมติว่าคุณจำนองเมื่อปี2ปีที่แล้วเนี่ยสัก 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็เดาได้ว่าหนี้ที่ยังเป็นหนี้อยู่กับมูลค่าบ้านมันคงไม่ต่างกันเยอะ นะแต่ถ้าเกิดคุณจำนองมาสัก10ปีแล้วเงี้ยมันก็อาจจะมีส่วนต่างนะเขาคำนวณได้จากตรงนั้นจากประมาณการมากกว่า ส่วนคำถามที่บอกว่า เวลาขายเนี่ยทรัพย์บุริมหนี้บุริมสิทธิ์มันจะได้เงินไปก่อนคือพูดง่ายคุณผ่อนบ้านกับใครบัตรเครดิตไปยึด พอเวลาขายทอดตลาดนะครับจะต้องเอาเงินไปให้กับเจ้าหนี้บ้านก่อนเจ้าหนี้บัตรจะได้ที่หลังหรือบางทีอาจจะไม่เหลือ นะแล้วเขาจะทำไปทำไม เขาก็ต้องทำเป็นผมผมก็ทำ นะสมมติผมมีลูกหนี้อยู่คนนึงแล้วผมไม่รู้จะยึดอะไรมาละแต่ผมเห็นมันผ่อนบ้านอยู่จะเหลือเงินถึงผมหรือไม่ถึงผมไม่รู้ว่าผมต้องทำก่อนนะเพราะอย่างน้อยเนี่ยเอามึงตายกูก็ตายอย่างนี้กันมึงไม่จ่ายกูมึงก็ตาย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องทำไว้ก่อนนะครับก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ครัวบ้านสวนทวีบอกว่าสวัสดีครับผมขอสอบถามเป็นความรู้ครับ ทรัพย์ธนาคารที่ประกาศขายในเว็บธนาคารสามารถต่อรองราคาได้ต่อรองได้ฮะต่อรองได้ แต่จะได้หรือเปล่าไม่รู้แต่คุณต่อได้ <laughs> เขาจะลดให้คุณเปล่าไม่รู้ คุณชิวๆว่าข่าวรัฐประกาศให้แบงก์ปรับโครงสร้างหนี้ตั้งแต่20ธันวาเชื่อถือได้ไหมครับ เชื่อถือได้ไหมคือ เอาอย่างนี้รัฐบาลไม่สามารถไปบังคับ ให้ธนาคารปรับโครงสร้างเท่านู้นเท่านี้ได้เป็นไปไม่ได้หรอกเขาก็ออกมาคือเขาไปสั่งแบงก์รัฐได้แต่ว่าเขาสั่งแบงก์ทั่วไปไม่ได้ นะครับคือครึ่งๆ <laughs> เอางี้แล้วกันมาตรการอะไรต่างๆที่เขาออกมาให้เราอะนะก็ ครึ่งๆ <laughs> พอดีใจได้แบบครึ่งๆครึ่งๆกลางๆอะไรอย่างเงี้ยกันอย่าไปลูกค้าผมโทรเข้ามาเต็มเลย เฮ้ยคุณอูมันจะเข้ามาตรการนู่นนี่ไหมบอกโอ้โหพี่ เป็นหนี้เป็นร้อย <laughs> นี่เขาออกมาตรการช่วยเหลือคนลูกหนี้รายย่อยพี่ เป็นหนี้เป็นร้อยล้านไปเอามาตรการเดียวกับเขาได้ยังไง นะไม่ได้ครับมันต้องดูครึ่งๆกลางๆอ่ะไม่เชื่ออะไรมาก บอกแล้วมาเชื่อผมเนี่ยผมเจอทุกวันผมรู้หมดอ่ะ คุณกฤษว่าถ้าโดนฟ้องบัตรเครดิตมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่ต้องจ่ายครับค่าใช้จ่ายอะไรบ้างก็บัตรเป็นหนี้เท่าไหร่ค่าทนายค่าธรรมเนียมศาล แล้วก็ดอกเบี้ยค่าปรับนั่นแหละครับเอาเป็นว่าใครที่เข้ามาครั้งแรกนะฮะช่องผมเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับเป็นหนี้เป็นสินอะไร มีคำถามถามเข้ามาได้นะฮะ ใครเป็นหนี้ วิธีการแก้หนี้ทำยังไง ผมค่อนข้างที่จะตอบแบบเขาเรียกว่ามีรายละเอียดปลีกย่อยนะผมไม่ตอบแบบ ไปเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายนี่ผมไม่ตอบนะ <laughs> ผมตอบแบบว่าเอาเป็นว่าลงรายละเอียดนะผมไม่ตอบแบบเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายนี่ผมไม่เอานะใครเป็นหนี้เป็นสินฝากคำถามไว้แล้วกัน นะครับอย่าไป แซวคนอื่นเขามาก เดี๋ยวคนอื่นเขาจะมาว่าเรา คุณกฤษบอกว่าถ้าเกิดสงครามหนี้ทั้งหมดจะโละไหมครับ <laughs> คงไม่โละนะคงไม่โละอะฮะถ้าโละ <laughs> เพราะว่าเกิดสงครามมันก็แค่ลบอะแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่คงไม่โละอะฮะ คุณกฤษบอกว่าถ้าเกิดสงครามแล้วบ้านพังยังต้องผ่อนบ้านอยู่ไหมครับ <laughs> ก็คงไม่ต้องผ่อนหรอกคือถ้าเกิดสงครามคุณก็คงไม่ต้องผ่อนหรอกแต่ว่ามันก็ยังเป็นหนี้เขาอยู่เพราะว่าสุดท้ายสงครามมันก็เลิกมันไม่ใช่แบบตายกันไปหมดทั้งประเทศไม่ใช่หรอกเดี๋ยวมันก็ต้องกลับมาใหม่ นะครับมันก็คงไม่ต้องผ่อนหรอกแต่เดี๋ยวสักพักคุณก็ต้องกลับมาผ่อนแหละ นะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ